จะทำอาหารใต้ เออเรียกว่าอะไรนะ คั่วกลิ้งอืมคั่วกลิ้งหมูสับ ไอ้ที่ต้องใช้ก็คือว่าพริกแกง ใบมะกรูดซอยแล้วก็ตะไคร้ตะไคร้ซอยกระเทียมแล้วก็หมูสับ เดี๋ยวเราจะมาทำกิน ก็ใส่พริกแกง อะไรนะคะ หนูเหรอ หนูทำคั่วกลิ้ง จะใส่น้ำนิดนึง ใส่ตะไคร้ ก่อนที่จะใส่น้ำปลาอะไร เออเชงก่อนนะบางครั้งพริกแกงที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะเค็มอยู่ อืมมันก็เค็มอยู่ ใส่น้ำปลานิดนึงพอดีพริกแกงเค็มอยู่ ถ้าแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามีคนชอบกินชูรสอ่ะใส่ได้นะ สุดท้ายใบมะกรูด เออคั่วกลิ้ง น้ำตาไหลเลย ว้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืมเสร็จแล้วน่ากิน อืม คั่วกลิ้ง อุ้ยน่ากิน ดูใกล้หน่อย